เคยคิดไหมครับว่าถ้าเราอยากทำคอนเทนต์เกาะกระแสแบบไม่ดูพยายามเกินไปจะต้องทำยังไง วันนี้มีตัวอย่างจาก Duolingo ที่ทำ Contextual Marketing ได้เนียนมากมาเล่าให้ฟังครับ ช่วงที่ Rosalía ปล่อยอัลบั้ม LUX คนพูดถึงกันเยอะมาก เพราะมีเพลงถึง สิบสี่ ภาษา ซึ่งตรงกับคอนเซปต์ของ Duolingo แบบเป๊ะๆ แถม Rosalía ยังเคยบอกว่าเรียนภาษาจากแอปนี้จริง ๆ ด้วย ทีม Duolingo เลยปล่อยคลิปล้อเพลง Berghain เอานกฮูกมาแต่งชุดแม่ชี คุมออเคสตรานกฮูกทั้งวง ให้เข้าคอนเซปต์ภาษาของอัลบั้มแบบลงล็อกสุดๆ เพราะ Duolingo ไม่เกาะทุกกระแส แต่เลือกเฉพาะโมเมนต์ที่เกี่ยวกับตัวเองจริงๆ คอนเทนต์จึงออกมาเป็นธรรมชาติ สนุกและแชร์กันไวมาก ยอดดูบน TikTok เกิน เจ็ดแสนห้าหมื่น คนแบบออร์แกนิกที่ไม่ได้ลงโฆษณาเลย นี่นะครับเสน่ห์ของ Contextual Marketing ถ้าจับจังหวะถูกก็เป็นไวรัลได้แบบไม่ต้องฝืนเลย แล้วเพื่อนๆคิดว่ามีกระแสช่วงไหนที่คิดว่าเหมาะกับการทำคอนเทนต์ของแบรนด์คุณเองบ้าง ลองแชร์ไอเดียกันมาหน่อยครับ ส่วนใครที่สนใจหาความรู้การตลาดแบบสนุกๆ อ่านเพิ่มเติม สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์และช่องทางอื่นๆ ของการตลาดวันละตอนได้เลยครับ